เขามีการแข่งขันรถวิบากด้วยทุกคน ในงานนี้มีการแสดงการเล่นหลายอย่าง สนามนี้เป็นสนามที่น่าเล่นนะทุกคน อ้าว <laughs> ไอ้หนู ธรรมดาทุกคน
ไปด้วย คุยกัน ไปนะ ให้กล้ามาไปด้วย
ถัดจากสนามวิบากก็จะเป็น เป็น สถานที่ตั้งบั้งไฟทุกคน ไปต่อทุกคน
ทอดถึงลูกหลาน
สร้างตำนานอีสานบ้านป่า
สร้างตำนานอีสานบ้านป่า
โอ้คุณค่าของประเพณี
ผู้คุณค่าของประเพณี
ผู้ไทยมีของดีแต่เขา
ผู้ได้มีของดีแต่เขา
สิขอเล่าเป็นกาบช่องก่อน
สิขอเล่าเป็นกาบซึ่งก่อน
แทนคำสอนโบราณเพิ่นบอก
แทนคำสอนโบราณเพิ่นบอก
อย่าได้ออกนอกลู่หนีทาง
อย่าได้ออกนอกลู่ทางของความดี
จังได้มีสังคมน่าอยู่
จังได้มีสังคมน่าอยู่
ฟังคำปูคำยาตายาย
ฟังคำปู
คำยาตายายเคยบรรยายสอนเลนลานลูก
เคยบรรยายสอนเห็นหลานลูก
ให้หูปูความสามัคคี
ให้หูปูความสามัคคี
ตามวิธีสังคมก้าวหน้า
ตามวิธีสังคมก้าวหน้า
โอ้ละนาหมู่เสิงเฮานา
โอ้ละนาหมู่เสิงเฮานา
หลานขอพาย้อนอดีตเก่า
หลานขอพาย้อนอดีตเก่า มือวันเราได้
กี่
ตั้งแต่ยักโบร นเกากี
ได้บอกชี้วิธีชุมชน
ได้บอกที่วิถีชุมชน
เธอเป็นคนขยันมันสั่ง
เพิ่นเป็นคนขยันมันสั่ง
งานทุกอย่างพึ่งพาอาศัย
งานดูเดี๋ยวนี้
สมัยที่ว่าโลกก้าวไกล
สมัยที่ว่าโลกก้าวไกล
อันตรายก็การเข้าก่อน
อันตรายก็การเข้าก่อน
คนใจเราประสานโฮมกันลงเขต
เราประสานร่วมกันลงแขก
ซอยหามแบกเอิ้นว่าหน้าวาง
ซอยหามแบกเอิ้นว่าหน้าวาน
สร้างตำนานสังคม